สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับ ช่องหนุ่ยฟุตเทจ กันอีกนะครับ วันนี้ผมก็จะมา พูดถึง กิจวัตรประจำวันที่ผมทำอยู่ทุกวัน คืออย่างแรกก็คือ ดูหนังฟังเพลง เล่นเกม แล้วก็ดู YouTube บ้าง แล้วอีกอย่างก็คือ อยู่กับ น้องแมว ชื่อเจ้าแบ็คนะครับทุกคน มี ท่านผู้ชมคนไหนเป็นทาสแมวเคยเลี้ยงแมวมั่ง เออผมเคยมีแมวตัวแรกอยู่ ชื่อเจ้าหมูหวาน เป็นแมวสีขาวตาสีฟ้า เขาบอกว่าแมวตาสีฟ้านี่เป็น แมวที่ มีคนอยากได้ เพราะราคาแพง อยู่ดีวันหนึ่งน้องก็ได้หายออกจากบ้านไป น่าจะประมาณ หลายเดือนแล้วแหละ ก็ยังหาไม่เจอ หายังหาน้องไม่เจอ คือน้องเป็นคน เอ้ยน้องเป็น แมวที่ชอบ เล่น แล้วเห็นรถจอดไม่ได้ชอบไปเล่นอยู่ใต้ท้องรถ น่าจะติดใต้ท้องรถ คนอื่นไปหรือเปล่า แล้วไป อยู่ที่ไหนก็ยังไม่แน่ใจ คือเจ้าแบ็คนี่ก็คือได้มาจาก แฟน เป็น เป็นยังไงอะ เป็นน้องของแฟนญาติ เป็นเป็นน้องของแฟนญาติให้มา ก็คือ เป็นแมวที่ ไม่มีขนผสมกับแมวพันธุ์ไทย น้องเป็น มันไงน้องเป็นแมวที่ชอบเล่น เออ อาจจะมี ขี้ร้อนนิดหน่อย อ่ะ บางทีก็เปิดตู้เย็นก็น้องก็จะเข้าไปอยู่ในตู้เย็นสักประมาณห้านาทีแล้วก็ค่อยออก เพราะน้องเป็น แมวที่ขี้ร้อนมากๆ คือ น้องเป็นแมวที่ติดคน มากๆ ออกไปไหนไม่ได้ คือจะร้องเรียกเข้าบ้านตลอดเวลา <coughs> เออ ลืมบอกไปว่าเดี๋ยวจะขึ้นรูปเจ้า หมูหวานให้ดูนะ แมวที่หายไป <coughs> น้องอ่ะเป็น แมวที่ชอบนอนกับคนตอน ติดคนมาก จะห่างไม่ได้เลย ห่างไปไหนไม่ได้ ห่างแค่แป๊บเดียว สักยี่สิบนาที สิบนาทีก็ไม่ได้ จะร้องเรียก ให้เข้าบ้าน ท่านผู้ชมท่านใดเป็นทาสแมวกันบ้างครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะ เผื่อคลิปนี้อาจจะเป็น คลิปที่ถูกใจท่านผู้ชมก็ได้ เกี่ยวกับทาสแมว ทั้งหลาย แล้วอีกอย่างก็คือ น้องเป็น แมวตัวผู้ ตอนนี้น้องน่าจะได้ประมาณ สองขวบกว่าๆแล้ว เริ่มติดสัตว์แล้ว เห็นแมวตัวเมียไม่ได้ จะวิ่งหาแต่แมวตัวเมียอย่างเดียว เป็น แมวที่ขี้อารมณ์ร้อนอ่ะอะพูดง่าย โมโหง่าย เราก็ไม่รู้จะทำไงกับน้องอะ อยู่ดีก็ อารมณ์ร้อนมั่ง ฉุนเฉียว แปลกนะพูดถึงไม่ได้ปะมอง น้องเป็น คนที่เอ้ยเป็นแมวที่ อัธยาศัยดีอ่ะแต่ไม่ชอบให้คนอื่นจับนอกจากเจ้าของ จับได้อย่างเดียว เห็นจิ้งจกทุกเชี่ยมนี่เริ่มไล่วิ่งจับแล้ว ชอบไหมเจ้าแบ๊ก ถ้าท่านผู้ชมท่านใดเป็นทาสแมวก็ ควร รักสัตว์ของตัวเองให้มากๆนะ เราเลี้ยงดูเขามาแล้ว อย่าทอดคิดทิ้งเขาก็ก็แล้วกัน ผมนี่เป็น คนชอบรักสัตว์มากๆเลย ถ้า เปรียบกับ เพื่อนก็คือแมวเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดแล้ว เป็นเพื่อนที่แก้เหงา กลับมาจากทำงานก็มาเล่นกับเขา ทุกวันทุกวันบ่อยๆ ก็เหมือนเป็นเพื่อนของเราอีกคนหนึ่ง ถ้าเรารักเขา เขาก็อาจจะอยู่กับเราไปนานๆ ถ้าท่านผู้ชม ชอบคลิปแบบไหน ก็แนะนำใต้คลิปนี้มาได้เลย ก็ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เออ ทุกคนได้เข้าดูสองคลิป ที่เพิ่งลงไปเมื่อวานก่อนกับเมื่อวานกันยัง กด แล้วก็ อย่าลืม กดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อจะที่ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็ไม่มีอะไรมากก็ วันนี้ก็มา พูดแค่นี้ครับ สวัสดีครับ